ในค่ำคืนที่ลมหนาวพัดแผ่วเบาท้องฟ้ายามราตรีถูกแต่งแต้มด้วยแสงดาวระยิบระยับแต่สำหรับพบชายหนุ่มวัย30ต้นๆที่ยืนอยู่บนระเบียงอพาร์ตเมนต์เล็กๆในย่านชานเมืองของกรุงเทพไม่มีสิ่งใดสวยงามพอจะปลอบประโลมจิตใจที่แหลกสลายของเขาได้เลย เขายืนอยู่ที่นั่นในท่วงท่าเรียบง่ายมือข้างหนึ่งจับราวระเบียงแน่นเหมือนพยายามยึดเกาะสิ่งสุดท้ายที่เหลืออยู่ในชีวิตดวงตาของเขาจ้องมองไปยังแสงไฟของตึกสูงที่ส่องประกายวูบวาบแต่ภายในกลับมืดมิดราวกับหลุมลึกที่ไร้ก้นบึ้ง พบเคยเป็นคนที่มีความฝันมีความหวังและมีความเชื่อมั่นในชีวิตอย่างแรงกล้าตั้งแต่เด็กเขาเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนขยันขันแข็งไม่เคยยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆเขามักจะบอกตัวเองเสมอว่าชีวิตที่ดีอยู่แค่เอื้อมขอแค่ไม่หยุดพยายามแต่ชีวิตที่ว่าไม่ได้เป็นไปตามที่เขาคาดหวังไว้เสมอ หลังจากจบมหาวิทยาลัยด้วยผลการเรียนยอดเยี่ยมพบได้งานในบริษัทที่ใครหลายคนใฝ่ฝันตำแหน่งงานของเขาคือความภาคภูมิใจของครอบครัวเงินเดือนที่สูงพอจะทำให้เขารู้สึกมั่นคงในตอนแรกแต่วันเวลาผ่านไปความกดดันจากงานที่หนักหน่วงเริ่มกัดกินความสุขในชีวิตงานที่เคยรักกลับกลายเป็นเหมือนกรงขังที่เต็มไปด้วยความเครียดเพื่อนร่วมงานที่เคยยิ้มแย้มกลายเป็นเพียงใบหน้าที่ไร้ความรู้สึกการแข่งขันในองค์กรบีบให้พบต้องทำงานเกินเวลาจนแทบไม่มีเวลาหายใจ ไม่ใช่แค่งานเท่านั้นที่ทำให้พบรู้สึกโดดเดี่ยวความสัมพันธ์กับคนรอบข้างก็เริ่มพังทลายความรักที่เคยเป็นเหมือนแรงผลักดันในการใช้ชีวิตกลับกลายเป็นความเจ็บปวดที่ยากจะลืมเลือนผู้หญิงที่พบเคยรักมากที่สุดเดินออกไปจากชีวิตของเขาโดยไม่หันกลับมาความผิดหวังครั้งนั้น ทำให้เขาเริ่มตั้งคำถามกับชีวิตว่าทำไมความรักต้องเจ็บปวดขนาดนี้ ทุกๆเช้าที่ลืมตาตื่นเขารู้สึกเหมือนถูกบังคับให้มีชีวิตอยู่ต่อไปโดยไม่มีจุดหมายเขาเดินออกจากห้องเหมือนหุ่นยนต์ที่ถูกตั้งโปรแกรมไว้ทำงานเหมือนเครื่องจักรและกลับมาที่ห้องนอนอย่างอ่อนล้าความสุขที่เคยมีค่อยๆจางหายไปเหมือนหมอกที่ถูกแสงแดดแผดเผา ภายในห้องเล็กๆนั้นเตียงนอนกลายเป็นที่หลบภัยเพียงแห่งเดียวของเขาหลายครั้งที่พบนอนจ้องเพดานห้องในความมืดจิตใจของเขาว่างเปล่าเกินกว่าจะหลับตาลงน้ำตาที่เขาเคยคิดว่าเป็นสัญลักษณ์ของความอ่อนแอกลับกลายยอเป็นเพื่อนสนิทที่อยู่ข้างเขาในทุกค่ำคืนเขาไม่เคยบอกใครว่าตัวเองรู้สึกอย่างไรเพราะกลัวว่าจะไม่มีใครเข้าใจความเจ็บปวดที่อยู่ลึกเกินกว่าจะอธิบายได้ทำให้เขาค่อยๆปลีกตัวออกจากโลกภายนอก ในคืนที่เงียบงันที่สุดเขายืนอยู่บนระเบียงมองลงไปยังถนนเบื้องล่างแสงไฟท้ายรถยนต์ที่วิ่งผ่านไปมาดูเหมือนจะเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ยังมีชีวิตชีวาแต่ตัวเขากลับรู้สึกเหมือนตายไปแล้ว ทั้งเป็นความคิดที่ว่าชีวิตไม่มีความหมายเริ่มเข้ามาในหัวซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถ้าฉันหายไปจะมีใครสังเกตเห็นไหม พบเคยคิดแบบนั้นอยู่บ่อยครั้งความรู้สึกเกลียดชีวิตตัวเองค่อยๆกัดกร่อนจิตใจจนเขาเริ่มเชื่อว่าไม่มีอะไรดีพอให้เขาอยู่ต่อไปเขาเริ่มหลีกเลี่ยงเพื่อนฝูงหลบหน้าครอบครัวและใช้ชีวิตอยู่คนเดียวในห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆแต่ในคืนหนึ่งคืนที่เหมือนจะมืดมิดที่สุดในชีวิตของเขาขณะที่น้ำตาหยดสุดท้ายไหลลงมาบนมือของเขาเองเสียงสะอื้นที่เขาพยายามเก็บซ่อนมาตลอดหลุดออกมาอย่างไม่มีใครได้ยินนั่นเป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกได้ว่าการร้องไห้ไม่ใช่ความอ่อนแอแต่มันคือการปลดปล่อยความเจ็บปวดที่เขาแบกรับไว้มานานเกินไป และในความเงียบงันของคืนนั้นเองเป็นครั้งแรกที่ภพเริ่มถามตัวเองว่า นี่คือชีวิตที่ฉันอยากมีจริงๆหรือเปล่า เช้าวันต่อมาพตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกหนักอึ้งเช่นเดิมดวงตาของเขาบวมช้ำจากการร้องไห้ตลอดทั้งคืนเขานั่งนิ่งอยู่บนเตียงมองแสงแดดที่สาดส่องผ่านม่านหน้าต่างเข้ามาความเงียบรอบตัวทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกขังอยู่ในห้องที่ไม่มีทางออก เขาลุกขึ้นไปล้างหน้าในห้องน้ำจ้องมองเงาสะท้อนของตัวเองในกระจกร่างกายผอมแห้งดวงตามองคล้ำและใบหน้าที่ดูเหนื่อยล้าราวกับคนที่ไม่ได้พักผ่อนมานานหลายเดือนนี่คือฉันจริงๆหรือ เขาถามตัวเองในใจแต่มันไม่มีคำตอบ ภพหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดดูข้อความที่ค้างอยู่หน้าจอแสดงสาย ที่ไม่ได้รับจากแม่หลายครั้งเขาถอนหายใจเบาๆและกดปิดโทรศัพท์โดยไม่คิดจะโทรกลับเขาไม่อยากได้ยินเสียงที่เต็มไปด้วยความเป็นห่วงของแม่เพราะเขารู้ว่าตัวเองไม่มีอะไรดีพอจะตอบกลับไป ระหว่างที่เขากำลังนั่งนิ่งอยู่ที่โต๊ะอาหารในห้องครัวเล็กๆข้าวกล่องที่ซื้อมาเมื่อวานยังคงวางอยู่บนโต๊ะโดยไม่มีใครแตะต้องเสียงนาฬิกาแขวนผนังที่เดินเป็นจังหวะดูจะเป็นสิ่งเดียวที่เคลื่อนไหวอยู่ในห้องความคิดในหัวของภพเริ่มไหลย้อนกลับไปถึงอดีตที่เขาเคยมีความสุข เขานึกถึงช่วงเวลาที่เขาเพิ่งเริ่มทำงานใหม่ๆวันที่ทุกเช้าเต็มไปด้วยพลังและความตื่นเต้นที่จะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเขาจำได้ว่าตัวเองเคยฝันอยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมีชีวิตที่มั่นคงและดูแลครอบครัวให้มีความสุขแต่วันนี้ความฝันเหล่านั้นดูเหมือนจะอยู่ไกลเกินเอื้อม ความรู้สึกเหมือนถูกโลกทอดทิ้งเริ่มหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆเขาไม่ได้รู้สึกโกรธใครเขาแค่โกรธตัวเองโกรธที่ไม่เก่งพอไม่ดีพอและไม่เข้มแข็งพอที่จะผ่านพ้นช่วงเวลายากลำบากนี้ไปได้ แล้วจุดแตกหักก็มาถึง ในเย็นวันนั้นขณะที่ภพเดินกลับมาจากที่ทำงานฝนตกหนักจนเสื้อผ้าของเขาเปียกโชกเขารีบก้มหน้าก้าวเดินอย่างไร้จุดหมายระหว่างทางเขาเห็นคนจรจัดนั่งกอดเขาอยู่ใต้สะพานลอยเสื้อผ้าของชายคนนั้นเปียกโชกไม่ต่างจากเขาแต่สิ่งที่ทำให้ภพหยุดนิ่งคือรอยยิ้มบนใบหน้าของชายคนนั้น เขามองดูด้วยความสงสัยทำไมคนที่ไม่มีอะไรเลยถึงยังยิ้มได้ คำถามนี้วงเวียนอยู่ในหัวของเขาตลอดทางกลับบ้านและเป็นครั้งแรกที่เขาเริ่มตระหนักว่าบางทีความสุขอาจไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรามีแต่มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราเป็น คืนนั้นภพนั่งอยู่บนเตียงของเขาจ้องมองแสงไฟจากหน้าต่างเหมือนทุกคืนที่ผ่านมาแต่ครั้งนี้มันต่างออกไปเพราะเขาเริ่มรู้สึกว่าความว่างเปล่าในใจอาจไม่ใช่สิ่งที่ไม่มีทางเติมเต็ม คืนที่ฟ้าครึ้มแต่ไร้ฝนภพนั่งอยู่บนพื้นระเบียงของอพาร์ตเมนต์แสงไฟจากตึกสูงส่องสะท้อนเข้ามาในดวงตาของเขาที่เหม่อลอยรสชาติของกาแฟเย็นที่วางอยู่ข้างตัวจืดจางลงไปนานแล้วแต่เขาไม่ได้สนใจ สิ่งที่วงเวียนอยู่ในหัวคือภาพของชายจรจัดใต้สะพานลอยกับรอยยิ้มที่เขาไม่มีวันลืม เขาเริ่มย้อนมองชีวิตของตัวเองอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อนตั้งแต่เด็กจนถึงวันนี้เขาใช้ชีวิตวิ่งตามสิ่งที่สังคมบอกว่าคือความสำเร็จคะแนนดีงานดีเงินเดือนสูงชื่อเสียงในสังคมทุกอย่างดูเหมือนจะมีค่าแต่ทำไมเขากลับรู้สึกว่างเปล่า ภพคิดถึงวันที่เขาได้รับการเลื่อนตำแหน่งในที่ทำงานวันที่หัวหน้าชื่นชมเขาต่อหน้าทุกคนเสียงปรบมือที่ดังขึ้นรอบตัวแต่ในใจเขากลับเงียบสนิทไม่มีความรู้สึกยินดีอย่างที่คิดไว้แม้แต่น้อยเขาจำได้ว่าในคืนนั้นเขากลับมาบ้านนั่งอยู่บนเตียงแล้ว ถามตัวเองว่าแค่นี้จริงๆหรือ บางทีเขาอาจไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองต้องการอะไรเขาแค่เดินตามเส้นทางที่มีคนขีดไว้ให้และเมื่อมาถึงปลายทางเขากลับพบว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เขาโหยหา คืนนั้นพบลุกขึ้นไปหยิบสมุดบันทึกเล่มเก่าที่เขาไม่ได้แตะต้องมานานหลายปีเปิดไปทีละหน้าจนกระทั่งเจอข้อความที่เขาเขียนไว้ในวัยเด็ก โตขึ้นฉันอยากเป็นคนที่ทำให้คนอื่นยิ้มได้ เขาจ้องมองข้อความนั้นอยู่นานยาวนานจนกระทั่งน้ำตาเริ่มไหลออกมาโดยไม่รู้ตัวเขาลืมไปนานแค่ไหนแล้วว่า เขาเคยอยากเป็นคนแบบไหนเขาใช้เวลาทั้งชีวิตวิ่งไล่ตามความคาดหวังของคนอื่นจนลืมความฝันของตัวเองไปอย่างสิ้นเชิง เขาปิดสมุดบันทึกลงช่วงเวลานั้นเองที่พบรู้สึกเหมือนบางอย่างในใจเริ่มเปลี่ยนไปมันไม่ใช่ความว่างเปล่าอีกต่อไปแต่มันคือความคิดคำนึงถึงชีวิตที่เขายังมีโอกาสได้ใช้ คำถามที่เคยผุดขึ้นในใจว่าทำไมชีวิตต้องเป็นแบบนี้กลับเปลี่ยนเป็นฉันจะทำให้ชีวิตเป็นแบบไหน และนั่นเป็นครั้งแรกที่พบรู้สึกว่าเขาอาจจะยังไม่สายเกินไปที่จะเริ่มต้นใหม่ เช้าวันใหม่มาเยือนพร้อมกับแสงอาทิตย์ที่สาดส่องเข้ามาในห้องของภพมันเป็นเช้าที่ดูไม่ต่างจากวันอื่นๆ แต่สำหรับภพวันนี้รู้สึกแปลกไปเล็กน้อยเขาตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกบางอย่างที่ยังไม่เคยเกิดขึ้นมานานมันไม่ใช่ความสุขไม่ใช่ความเศร้าแต่มันคือความหวังความรู้สึกเล็กๆที่บอกกับเขาว่าบางทีชีวิตอาจจะยังมีอะไรดีๆรอเขาอยู่ ภพลุกขึ้นจากเตียงกดโทรศัพท์ดูสายที่ไม่ได้รับจากแม่ที่ค้างอยู่หลายสายเช่นเคยแต่ครั้งนี้เขาไม่กดปิดเหมือนทุกครั้งเขาตัดสินใจกดโทรกลับไปเสียงปลายสายดังอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่เสียงของแม่จะตอบรับน้ำเสียงอบอุ่นและเป็นห่วงเป็นใยที่เขาไม่ได้ยินมานานทำให้เขารู้สึกจุกในอก พบลูกสบายดีไหมทำไมไม่รับสายแม่เลย คำถามง่ายๆแต่เต็มไปด้วยความรู้สึกเขากลั้นน้ำตาไว้ขณะตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาผมสบายดีครับแม่แค่ยุ่งๆทั้งที่ไม่ใช่ความจริงแต่เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกว่า เขาอยากกลับไปเจอแม่อีกครั้งเขารู้ว่าคนที่รักเขาที่สุดยังคงรอเขาอยู่เสมอ หลังจากวางสายพบตัดสินใจออกไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะใกล้บ้านมันเป็นสถานที่ที่เขาเคยชอบมานั่งเล่นตอนเด็กๆแต่เขาไม่ได้มาที่นี่นานมากแล้วลมเย็นพัดผ่านใบหน้าเสียงนกร้องเจ้แจ้วและแสงแดดยามเช้าสาดส่องลงมาระหว่างต้นไม้ใหญ่ทุกอย่างดูเหมือนจะบอกเขาว่าชีวิตยังคงเคลื่อนไหวต่อไป ระหว่างที่เขานั่งอยู่บนม้านั่งไม้เก่าๆเขาเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังวิ่งเล่นอยู่กับลูกบอลเด็กน้อยล้มลงกับพื้นแต่แทนที่จะร้องไห้เธอกลับลุกขึ้นมาปัดฝุ่นออกจากหัวเข่าแล้วยิ้มให้พ่อแม่ที่ยืนอยู่ไม่ไกล พบมองภาพนั้นด้วยความรู้สึกที่อธิบายไม่ถูกเขารู้สึกเหมือนกำลังมองดูตัวเองในอดีตเขาเคยเป็นเด็กที่ล้มแล้วลุกยิ้มแม้จะเจ็บปวดแต่เมื่อโตขึ้นเขากลับลืมวิธีลุกขึ้นยิ้มเหมือนเด็กคนนั้นไปเสียแล้ว เขาเริ่มตระหนักได้ว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่ความสมบูรณ์แบบหรือความสำเร็จแต่มันอยู่ที่การยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ และการเดินหน้าต่อไปแม้จะล้มลง ในช่วงเย็นวันนั้นขณะที่พระอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้าพบ นั่งอยู่ที่เดิมเขาหยิบสมุดบันทึกเล่มเดิมขึ้นมาอีกครั้งและเขียนข้อความใหม่ลงไปใต้ข้อความเก่า ชีวิตอาจไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเสมอไปแต่เราสามารถเลือกที่จะคิดกับมันในแบบที่เราต้องการได้ รอยยิ้มเล็กๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนมันไม่ใช่รอยยิ้มของความสุขที่สมบูรณ์แบบแต่มันคือรอยยิ้มของคนที่เริ่มยอมรับตัวเอง และนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขา เช้าวันใหม่มาพร้อมกับความรู้สึกที่เปลี่ยนไปพบตื่นขึ้นมาจากที่นอนโดยไม่รู้สึกหนักอึ้งเหมือนเช่นทุกวันแม้ว่าในใจจะยังมีบาดแผลและความทรงจำที่เจ็บปวดแต่เขาก็เริ่มตระหนักได้ว่าชีวิตไม่ได้หยุดอยู่ตรงนั้นความทุกข์ไม่ได้เป็นจุดจบมันเป็นเพียงบทหนึ่งของชีวิตที่ต้องผ่านไปให้ได้ พบตัดสินใจเริ่มต้นวันด้วยสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนเขาจัดห้องที่รกสะสมมาหลายเดือนทิ้งข้าวของที่ไม่มีประโยชน์ เช็ดทำความสะอาดโต๊ะทำงานจัดเตียงให้เรียบร้อยเสียงเพลงเบาๆจากลำโพงที่เปิดไว้ในห้องช่วยเติมบรรยากาศ ให้ดูมีชีวิตชีวามากขึ้น มันเป็นสิ่งเล็กๆแต่ทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองกำลังเริ่มต้นใหม่ หลังจากนั้นเขาออกไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะอีกครั้งคราวนี้เขาไม่ได้ก้มหน้าหรือใส่หูฟังปิดกั้นโลกภายนอกก็เหมือนเช่นเคยแต่เขากลับมองดูผู้คนรอบข้างเด็กๆที่กำลังหัวเราะกับเพื่อนคนชราที่นั่งคุยกันใต้ต้นไม้ใหญ่และคู่รักที่เดินจับมือกันทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเหมือนจะเป็นเครื่องเตือนใจว่าความสุขไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อมแต่มันอยู่ที่มุมมองของเราเอง พบเริ่มกลับไปเจอเพื่อนเก่าที่เขาห่างหายไปนานเขาเคยนึกว่าเพื่อนๆคงลืมเขาไปแล้ว แต่เมื่อเขาส่งข้อความหาเพื่อนคนหนึ่งคำตอบที่ได้รับกลับมาทำให้เขารู้สึกอบอุ่น หายไปไหนมาว่าเพื่อนคิดถึงนะเมื่อไหร่เจอกันดี มันทำให้เขารู้ว่าบางทีเขาไม่ได้อยู่คนเดียวอย่างที่คิดเขาแค่ปิดกั้นตัวเองจากทุกคนและสร้างกำแพงที่ไม่มีใครสามารถเข้าถึงได้แต่ความจริงแล้วเพื่อนครอบครัวและคนที่รักเขายังคงอยู่ที่เดิมเพียงแค่รอให้เขากลับไปหา นอกจากความสัมพันธ์กับคนรอบตัวพบเริ่มมองหาสิ่งที่ทำให้ตัวเองรู้สึกมีคุณค่าอีกครั้งเขากลับไปสมัครเป็นอาสาสมัครที่บ้านพักคนชราที่ที่เขาเคยทำในช่วงมหาวิทยาลัยและทิ้งมันไปเพราะความวุ่นวายในชีวิต ครั้งแรกที่เขากลับไปเยี่ยมบ้านพักคนชราเขาได้รับการต้อนรับจากคุณยายคนหนึ่งที่ยังจำเขาได้ พบใช่ไหมลูกหายไปนานเลยนะ ประโยคนี้ทำให้เขารู้สึกจุกในอกเขาไม่คิดว่าจะมีใครจำเขาได้หลังจากผ่านไปหลายปีแต่การกลับมาที่นี่ทำให้เขารู้สึกเหมือนเจอสิ่งที่หายไปความรู้สึกของการเป็นคนที่มีค่า การพูดคุยกับคนชราการฟังเรื่องราวในอดีตและการเห็นรอยยิ้มบนใบหน้าของพวกเขาทำให้พบรู้สึกว่าชีวิตไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสำเร็จหรือความล้มเหลวแต่มันขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตในทุกๆวันอย่างมีความหมาย วันหนึ่งขณะที่เขากำลังช่วยจัดโต๊ะอาหารให้กับคุณตาคุณยายคนหนึ่งพบถูกถามว่า หนูมีความสุขไหม คำถามนี้ทำให้เขาหยุดคิดเขายิ้มก่อนตอบว่าวันนี้ผมคิดว่าผมมีความสุขครับ มันไม่ใช่คำตอบที่สมบูรณ์แบบแต่เป็นคำตอบที่มาจากใจจริง เพราะสำหรับพบความสุขไม่ใช่จุดหมายที่ต้องไปให้ถึงแต่มันคือการรู้สึกขอบคุณกับทุกวินาทีที่ผ่านไป หลังจากที่ภพเริ่มกลับมาใช้ชีวิตด้วยมุมมองใหม่ ความเปลี่ยนแปลงเล็กๆก็เกิดขึ้นทีละน้อยแต่ถึงแม้เขาจะรู้สึกดีขึ้นกว่าเดิมมากความทรงจำเก่าๆและบาดแผลในใจก็ยังคงตามหลอกหลอนเขาอยู่ในบางคืนความรู้สึกผิดความล้มเหลวและคำถามที่ว่าทำไมฉันถึงไม่ดีพอยังคงวงเวียนอยู่ในความคิดของเขา เย็นวันหนึ่งภพนั่งอยู่บนม้านั่งในสวนสาธารณะมองดูดวงอาทิตย์ที่กำลังลับขอบฟ้าสายลมอ่อนๆพัดผ่านใบไม้ให้ไหวเบาๆแต่ภายในใจของเขากลับยังมีบางสิ่งที่หนักหน่วงเขารู้ว่าเขาต้องเผชิญหน้ากับอดีตที่เขาพยายามหลีกหนีมาตลอด เขาตัดสินใจกลับไปยังสถานที่ที่เคยทำให้เขารู้สึกพ่ายแพ้ที่ทำงานเก่า ภพไม่ได้กลับไปที่นั่นตั้งแต่วันที่เขาตัดสินใจลาออกในตอนนั้นเขารู้สึกว่าตัวเองล้มเหลวเกินกว่าจะเผชิญหน้ากับใครได้แต่ครั้งนี้มันต่างออกไปเขาไม่ได้กลับไปเพื่อขอโอกาสหรือเพื่อพิสูจน์อะไรให้ใครเห็นแต่เขากลับไปเพื่อพิสูจน์ให้ตัวเองเห็นว่าเขาสามารถเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดในอดีตได้ เมื่อเขาก้าวเข้าไปในอาคารเก่าความทรงจำหลายอย่างก็ไหลย้อนกลับมาภาพของเขาที่นั่งทำงาน จนดึกดื่นภาพของเขาที่เคยยืนยิ้มตอนที่ได้รับการเลื่อนตำแหน่งและภาพของเขาที่นั่งอยู่คนเดียวในห้องน้ำร้องไห้โดยไม่มีใครรู้ ภพเดินเข้าไปที่ห้องทำงานเก่าประตูปิดสนิทและแสงไฟสลัวทำให้ทุกอย่างดูเหมือนกับวันที่เขาจากไปเขานั่งลงที่โต๊ะทำงานตัวเดิมวางมือลงบนโต๊ะเบาๆและหลับตา เขาไม่รู้ว่านั่งอยู่นานแค่ไหน แต่เมื่อเขาลืมตาขึ้นน้ำตาหยดหนึ่งไหลลงมาบนหลังมือ ฉันให้อดีตควบคุมฉันมานานเกินไปแล้วเขากระซิบกับตัวเองเบาๆภพลุกขึ้นยืนเดินออกมาจากห้องนั้นด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนไปมันไม่ใช่ความเจ็บปวดเหมือนเดิมอีกต่อไปแต่มันคือความรู้สึกของการปล่อยวาง เขารู้ว่าการเผชิญหน้ากับอดีตไม่ใช่เรื่องง่ายแต่บางครั้งเราต้องหันกลับไปมองเพื่อจะได้เดินหน้าต่อไปได้อย่างแท้จริง หลังจากที่ภพเผชิญหน้ากับอดีตและปล่อยวางความรู้สึกผิดได้บางส่วนเขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า อะไรคือสิ่งที่ฉันรักจริงๆในช่วงหลายปีที่ผ่านมาชีวิตของเขาเต็มไปด้วยหน้าที่และความคาดหวังที่คนอื่นมีต่อเขาจนลืมไปว่าเขาเคยรักอะไรเคยมีความสุขกับอะไรมาก่อนภพตัดสินใจกลับไปค้นหาสิ่งที่เคยทำให้หัวใจเขาเต้นแรงอีกครั้ง เขานั่งเปิดกล่องไม้เก่าๆที่เก็บไว้ใต้เตียงภายในกล่องมีรูปถ่ายเครื่องเขียนและสมุดวาดรูปที่เขาเคยใช้ตอนวัยรุ่นภาพวาดธรรมดาที่ไม่สมบูรณ์แบบแต่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่เขาเคยใส่ลงไปในนั้นมันคือความสุขที่ไม่ต้องการคำชื่นชม ภพหยิบสมุดวาดรูปเล่มใหม่มาเปิดหน้าแรกเขาเริ่มต้นด้วยการวาดภาพง่ายๆต้นไม้ดอกไม้และท้องฟ้ามันไม่ใช่ภาพที่สวยงามแต่ในขณะที่มือของเขาขยับไปตามเส้นดินสอหัวใจของเขากลับรู้สึกสงบเขาเริ่มรู้ว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่ผลลัพธ์แต่อยู่ที่ช่วงเวลาที่เขาได้ทำในสิ่งที่รัก เขาเริ่มออกไปวาดรูปตามสถานที่ต่างๆในสวนสาธารณะในคาเฟ่เล็กๆและบางครั้งก็แค่ในมุมหนึ่งของห้องนอนการวาดรูปกลายเป็นสิ่งที่ช่วยเยียวยาจิตใจของเขามันทำให้เขารู้สึกเหมือนตัวเองได้กลับมาเชื่อมต่อกับความรู้สึกภายในที่แท้จริงอีกครั้ง วันหนึ่งขณะที่พบนั่งวาดรูปอยู่ที่สวนสาธารณะเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาดูรูปของเขาเธอมองดูด้วยความตื่นเต้นและพูดว่าพี่วาดสวยจังค่ะ หนูอยากวาดได้แบบนี้บ้าง คำพูดของเด็กคนนั้นทำให้พบยิ้มออกมาไม่ใช่เพราะคำชมแต่เพราะเขาเห็นตัวเองในแววตาของเด็กคนนั้นเด็กที่เคยมีความฝันอยากทำอะไรบางอย่างด้วยความรักไม่ใช่เพื่อใครแต่เพื่อความสุขของตัวเอง หลังจากวันนั้นพบตัดสินใจจัดกิจกรรมเล็กๆในสวนสาธารณะชวนเด็กๆมาวาดรูปด้วยกันเขาไม่ได้เป็นครูที่สมบูรณ์แบบแต่เขาเป็นคนที่เข้าใจว่าการทำในสิ่งที่รักคืออะไร และในขณะที่เขาสอนเด็กๆเขาเองก็ได้เรียนรู้บางอย่างเช่นกัน บางครั้งความสุขไม่ได้อยู่ที่ว่าเราทำมันได้ดีแค่ไหนแต่มันอยู่ที่ว่า เราทำมันด้วยหัวใจมากแค่ไหน หลังจากที่พบกลับมาใช้ชีวิตด้วยความรักในสิ่งที่ตัวเองทำความเปลี่ยนแปลงอีกอย่างหนึ่งที่เขาเริ่มสังเกตเห็นคือความสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้างก่อนหน้านี้เขาเคยคิดว่าตัวเองต้องอยู่คนเดียวต้องรับมือกับความทุกข์เพียงลำพังแต่ตอนนี้เขาเริ่มเข้าใจว่าการเชื่อมต่อกับผู้คนเป็นสิ่งที่ช่วยเติมเต็มชีวิตได้อย่างแท้จริง พบเริ่มกลับไปเจอเพื่อนเก่าที่เคยห่างหายไปนานเขาเริ่มพูดคุยกับพวกเขาอย่างเปิดใจมากขึ้นยอมรับว่าตัวเองเคยรู้สึกแย่เคยรู้สึกไม่อยากอยู่บนโลกนี้อีกต่อไปสิ่งที่เขาได้รับกลับมาไม่ใช่ความสงสารแต่เป็นความเข้าใจ วันหนึ่งในวงสนทนากับเพื่อนๆที่คาเฟ่เล็กๆแห่งหนึ่งพบพูดขึ้นมาว่า พวกนายเคยรู้สึกว่าเราไม่ดีพอสำหรับใครสักคนไหม เพื่อนของเขามองหน้ากันก่อนที่คนหนึ่งจะตอบกลับด้วยรอยยิ้มบางๆเคยสิทุกคนก็เคย แต่ความไม่ดีพอมันไม่ได้แปลว่า เราไม่มีค่ามันแค่แปลว่าเรากำลังเติบโต คำพูดนั้นสะท้อนใจพบอย่างมากเขาเริ่มตระหนักว่าการเปิดใจพูดถึงความรู้สึกไม่ใช่ความอ่อนแอแต่มันคือความกล้าหาญที่ทำให้เขารู้ว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียว นอกจากเพื่อนเก่าพบยังเริ่มสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆกับผู้คนที่เขาเจอในชีวิตประจำวันเขายิ้มให้กับบาริสเตอร์ที่ร้านกาแฟทักทายเพื่อนบ้านที่เคยแค่เดินผ่านกันและฟังเรื่องราวของคนที่นั่งข้างๆบนรถโดยสารเล็กๆสิ่งเล็กๆเหล่านี้กลายเป็นความสุขที่เติมเต็มชีวิตเขา วันหนึ่งขณะที่พบนั่งอยู่ที่สวนสาธารณะพร้อมกับสมุดวาดรูปเล่มโปรดชายชราคนหนึ่ง ที่นั่งข้างๆพูดกับเขาว่า ชีวิตมันสั้นเกินกว่าที่จะอยู่คนเดียวรู้ไหม ประโยคนี้ทำให้พบยิ้มออกมาเขาพยักหน้าและตอบกลับว่า ใช่ครับผมเพิ่งเข้าใจมันเมื่อไม่นานมานี้เอง เขารู้แล้วว่าชีวิตไม่ได้มีค่าเพียงเพราะความสำเร็จส่วนตัวแต่มันมีค่าเพราะความรักและความสัมพันธ์ที่เราแบ่งปันกับคนอื่น ชีวิตของพบดูเหมือนจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งทุกสิ่งทุกอย่างดำเนินไปในทิศทางที่ดีขึ้น แต่ชีวิตไม่เคยเป็นเส้นตรงระหว่างทางยังคงเต็มไปด้วยอุปสรรคที่คาดไม่ถึง วันหนึ่งขณะที่พบกำลังจัดกิจกรรมวาดรูปให้กับเด็กๆที่สวนสาธารณฝนก็ตกลงมาอย่างกระทันหันทุกคนต่างรีบเก็บของวิ่งหาที่หลบฝนแต่พบกลับยืนนิ่งอยู่ที่เดิมมองดูภาพวาดที่เพิ่งวาดเสร็จถูกสายฝนซัดจนหมึกและเป็นคราบดำมันไม่ใช่แค่กระดาษแผ่นหนึ่งแต่มันคือสัญลักษณ์ของความพยายามที่ถูกทำลายลงตรงหน้าความรู้สึกของความล้มเหลวเก่ากลับมาหาเขาอีกครั้ง หลังจากวันนั้นพบเริ่มรู้สึกหมดแรงอีกครั้งเขานั่งอยู่ในห้องเงียบๆมองดูสมุดวาดรูปที่เคยเป็นแหล่งความสุขของเขาแต่ตอนนี้มันกลับกลายเป็นเครื่องเตือนใจถึงความไม่สมบูรณ์แบบ ฉันพยายามแล้วแต่ทำไมมันถึงไม่พอ ความคิดนี้วงเวียนอยู่ในหัวเขาแต่ครั้งนี้มันต่างออกไปเพราะพบรู้ว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไป เช้าวันรุ่งขึ้นเขาได้รับข้อความจากเด็กคนหนึ่งที่เคยร่วมกิจกรรมวาดรูปกับเขา พี่พบคะหนูวาดรูปใหม่แล้วค่ะขอบคุณพี่ที่ทำให้หนูรักการวาดรูปนะคะ ข้อความนั้นทำให้พบยิ้มออกมาอีกครั้งน้ำตาเอ่อขึ้นมาที่ดวงตาแต่คราวนี้มันไม่ใช่น้ำตาแห่งความเสียใจมันคือน้ำตาแห่งความตื้นตันใจ เขาเริ่มเข้าใจว่าความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบมันคือส่วนหนึ่งของการเดินทางและบางครั้งสิ่งที่เราทำอาจมีความหมายกับใครบางคนมากกว่าที่เราคิด ในวันต่อมาพบกลับไปที่สวนสาธารณะอีกครั้งคราวนี้เขาพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งไม่ใช่เพื่อความสมบูรณ์แบบแต่เพื่อความสุขที่แท้จริงในการเดินทางในวันที่ฟ้าสดใสพบนั่งอยู่ริมสระน้ำในสวนสาธารณะมองดูภาพสะท้อนของท้องฟ้าและเมฆขาวที่ลอยอยู่บนน้ำที่นิ่งสงบมันทำให้เขาคิดถึงชีวิตของตัวเองที่ผ่านมาทั้งความเจ็บปวดความสุขและความสูญเสีย พบตระหนักว่าตลอดชีวิตที่ผ่านมาเขาพยายามจะควบคุมทุกอย่างพยายามจะทำให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบเพื่อพิสูจน์ว่าตัวเองมีค่าแต่สิ่งที่เขาได้เรียนรู้ในช่วงเวลาที่ผ่านมาคือการปล่อยวาง เขาหยิบก้อนหินเล็กๆขึ้นมาจากพื้นจับมันไว้ในมือและเพ่งมองมันเหมือนกำลังมองดูความเจ็บปวดที่เก็บไว้มานาน เราไม่จำเป็นต้องถือมันไว้ตลอดไป พบกระซิบกับตัวเองเบาๆก่อนจะขว้างก้อนหินลงไปในน้ำวงคลื่นเล็กๆแผ่กระจายออกไปจนหายไปในที่สุด หลังจากนั้นเขาหลับตาสูดลมหายใจเข้าลึกๆและปล่อยลมหายใจออกอย่างช้าๆเขารู้สึกเหมือนภาระหนักที่แบกไว้บนบ่าได้เบาลง เขาเริ่มเข้าใจว่าการปล่อยวางไม่ได้แปลว่า เราจะลืมอดีตแต่มันคือการยอมรับว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตและชีวิตไม่ได้มีแค่ความสุขหรือความทุกข์แต่มันคือการผสมผสานกันของทั้งสองสิ่ง วันนั้นพบเดินออกจากสวนสาธารณะด้วยความรู้สึกที่ต่างออกไปเขาไม่ได้เดินหนีอดีตอีกต่อไปแต่เดินไปข้างหน้าด้วยความเข้าใจในตัวเองมากขึ้น หลังจากที่พบเรียนรู้ที่จะปล่อยวางเขากลับมาทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตที่ผ่านมาอีกครั้งแต่คราวนี้มันไม่ใช่การย้อนกลับไปเพื่อจมอยู่กับความเจ็บปวดเหมือนที่ผ่านมาเขาย้อนกลับไปเพื่อค้นหาความหมาย พบเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าความเจ็บปวดที่ผ่านมามันมีความหมายอะไรกับชีวิตฉัน ในอดีตเขาเคยคิดว่าความเจ็บปวดเป็นสิ่งที่ไม่มีค่าเป็นสิ่งที่ควรถูกลืมแต่ตอนนี้เขาเริ่มมองเห็นมันในมุมมองใหม่ เขาเริ่มเข้าใจว่าความเจ็บปวดคือครูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตมันสอนให้เขาเข้มแข็งอดทนและเข้าใจคนอื่นมากขึ้น เขานั่งเขียนไดอารี่บันทึกเรื่องราวชีวิตตั้งแต่วันที่เขารู้สึกเกลียดตัวเองวันที่เขาคิดว่าตัวเองไม่มีค่าไปจนถึงวันที่เขาเริ่มมองเห็นแสงสว่างเล็กๆในชีวิตเขาเขียนไปเรื่อยๆโดยไม่คิดว่ามันจะออกมาสมบูรณ์แบบหรือไม่แต่มันเป็นการปลดปล่อยความรู้สึกที่เขาเคยเก็บไว้ลึกๆในใจ วันหนึ่งขณะที่เขานั่งอยู่ในคาเฟ่เล็กๆเขาได้ยินบทสนทนาของหญิงสาวคนหนึ่งที่นั่งอยู่โต๊ะข้างๆเธอกำลังพูดถึงความรู้สึกของการไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อพบรู้สึกสะท้อนใจเพราะเขาเคยรู้สึกแบบนั้นมาก่อน เขาเดินเข้าไปทักทายเธออย่างสุภาพ ผมเคยรู้สึกแบบนั้นมาก่อนนะ และผมอยากให้คุณรู้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว เขาไม่ได้พูดมากไปกว่านั้นแต่เพียงแค่ประโยคเดียวก็ทำให้หญิงสาวคนนั้นน้ำตาไหลออกมาเธอขอบคุณพบสำหรับความเข้าใจที่เขามอบให้ ในวันนั้นพบตระหนักว่าความเจ็บปวดของเขามีความหมายมันไม่ได้เป็นเพียงแค่รอยแผลแต่มันเป็นสะพานที่เชื่อมต่อเขากับคนอื่นๆที่กำลังต่อสู้กับความรู้สึกเดียวกัน เขาเริ่มใช้ประสบการณ์ของตัวเองเพื่อช่วยเหลือคนอื่นแบ่งปันเรื่องราวของเขาผ่านบทความผ่านการพูดคุยและผ่านการเป็นเพื่อนที่คอยรับฟัง พบเข้าใจแล้วว่าชีวิตไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบแต่สิ่งที่สำคัญคือการใช้ชีวิตเพื่อสร้างความหมายให้กับตัวเองและคนรอบข้าง ชีวิตของพบเริ่มเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนจากคนที่เคยปิดตัวเองจากโลกภายนอกกลายเป็นคนที่พร้อมจะเปิดใจรับทุกการเปลี่ยนแปลงที่เข้ามาเขาเรียนรู้ว่าชีวิตไม่มีอะไรที่คงที่ความสุขความทุกข์ความสมหวังหรือความผิดหวังล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทาง เช้าวันหนึ่งขณะที่พบกำลังเดินเล่นอยู่ริมแม่น้ำเขามองเห็นใบไม้สีเขียวสดที่ค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีเหลือง และร่วงหล่นสู่ผิวน้ำมันเป็นภาพที่สวยงามแต่ในขณะเดียวกันก็เต็มไปด้วยความหมาย ชีวิตก็เหมือนใบไม้ใบนี้พบคิดไม่ว่าเราจะพยายามยื้อไว้แค่ไหน สุดท้ายทุกอย่างก็ต้องเปลี่ยนแปลง เขาเริ่มมองเห็นความงดงามของการเปลี่ยนแปลงในทุกๆสิ่งไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์การงานหรือแม้กระทั่งตัวเขาเองการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวอีกต่อไปแต่มันคือการเดินทางที่ทำให้เขาได้เติบโต วันหนึ่งเขาได้รับโอกาสในการจัดนิทรรศการเล็กๆเพื่อแสดงภาพวาดของตัวเองพลังเลอยู่ครู่หนึ่งความคิดเก่าๆที่ว่า มันจะดีพอหรือเปล่าผุดขึ้นมาในหัวแต่ครั้งนี้เขายิ้มให้กับความคิดนั้นและตอบกลับด้วยความมั่นใจว่า มันไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบแค่เรากล้าที่จะลองก็พอ ในวันงานนิทรรศการมีทั้งคนที่ชื่นชมและคนที่มองผ่านแต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่สำคัญสำหรับพบอีกต่อไปเพราะความสุขของเขาไม่ได้อยู่ที่คำชื่นชมแต่มันอยู่ที่การได้แบ่งปันความรู้สึกของเขากับโลกใบนี้ เขาได้เรียนรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ศัตรูแต่มันคือเพื่อนที่ช่วยให้เราได้เติบโตและไม่ว่าเราจะเดินไปทางไหนชีวิตก็ยังคงสวยงามในแบบของมันเอง ในขณะที่ชีวิตของภพเริ่มกลับมามีสีสันอีกครั้งสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอย่างเด่นชัดที่สุดคือการที่เขากลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้างโดยที่เขาไม่ทันได้รู้ตัว วันหนึ่งขณะที่ภพกำลังนั่งวาดรูปอยู่ที่คาเฟ่เขาได้รับข้อความจากเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่เคยเข้าร่วมกิจกรรมวาดรูปของเขาเด็กหนุ่มคนนั้นเล่าว่า พี่ภพครับผมอยากขอบคุณที่เคยบอกให้ผมเชื่อในตัวเอง ตอนนี้ผมตัดสินใจสมัครเรียนคณะศิลปกรรมศาสตร์แล้ว ผมเคยคิดว่าตัวเองไม่เก่งพอแต่พี่ทำให้ผมเชื่อว่าการได้ทำในสิ่งที่รักสำคัญกว่าคำพูดของคนอื่น ข้อความนั้นทำให้ภพรู้สึกอิ่มเอมใจอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนเขายิ้มให้กับตัวเองและในตอนนั้นเองเขาก็เข้าใจว่าสิ่งที่เขาเคยคิดว่าไม่มีค่ากลับกลายเป็นสิ่งที่มีความหมายสำหรับใครบางคน นอกจากเด็กหนุ่มคนนั้นยังมีอีกหลายคนที่เข้ามาเล่าเรื่องราวของตัวเอง ให้พบฟังบางคนบอกว่าการได้เห็นพบลุกขึ้นมาสู้กับความรู้สึกแย่ๆทำให้พวกเขากล้าที่จะเผชิญหน้ากับปัญหาในชีวิตบางคนบอกว่าการที่พบแบ่งปันเรื่องราวความล้มเหลวของตัวเอง ทำให้พวกเขารู้สึกว่าพวกเขาไม่ได้อยู่คนเดียว พบไม่เคยคิดว่าตัวเองจะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครเขาเคยคิดว่าตัวเองเป็นแค่คนธรรมดาที่ล้มเหลวแต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าความล้มเหลวของเขาไม่ใช่สิ่งที่ต้องซ่อนมันคือสิ่งที่ทำให้เขาเชื่อมต่อกับคนอื่นๆได้อย่างลึกซึ้ง วันหนึ่งมีนักข่าวท้องถิ่นสนใจเรื่องราวของพบและเชิญเขาไปให้สัมภาษณ์พวกเขาถามว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณเปลี่ยนจากคนที่เคยเกลียดชีวิตตัวเองมาเป็นคนที่ขอบคุณทุกวินาทีที่ผ่านไป พบหยุดคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตอบด้วยรอยยิ้มอบอุ่นว่า เพราะผมเรียนรู้ว่าชีวิตไม่ได้สมบูรณ์แบบเสมอไปและเราก็ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบเพื่อจะมีความสุขความสุขของผมไม่ได้มาจากการไม่มีปัญหาแต่มาจากการได้อยู่กับปัจจุบันและแบ่งปันเรื่องราวของตัวเองเพื่อช่วยให้คนอื่นรู้ว่าพวกเขาไม่ได้อยู่คนเดียว คำพูดนั้นไม่ใช่แค่คำพูดแต่มันคือความจริงที่ออกมาจากหัวใจของพบ และมันได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครอีกหลายคนที่กำลังต่อสู้กับความเจ็บปวดในชีวิตของตัวเอง ยามเย็นในวันหนึ่งพบเดินเล่นอยู่ริมทะเลในช่วงเวลาที่ดวงอาทิตย์ใกล้ลับขอบฟ้าแสงสีส้มทองสะท้อนกับผืนน้ำระยิบระยับลมทะเลพัดเบาๆให้ความรู้สึกสงบมันเป็นช่วงเวลาที่เงียบสงบแต่ในความเงียบนั้นกลับเต็มไปด้วยความหมาย พบหยุดเดินมองดูดวงอาทิตย์ที่กำลังลับฟ้าไปอย่างช้าๆมันทำให้เขานึกถึงชีวิตที่ผ่านมาจากเด็กหนุ่มที่เคยเกลียดชีวิตตัวเองเคยรู้สึกว่าแต่ละวันที่ผ่านไปไม่มีความหมายเขาเคยคิดว่าโลกใบนี้ไม่ต้องการเขาแต่วันนี้ทุกวินาทีที่ผ่านไปกลับมีค่าอย่างที่เขาไม่เคยรู้สึกมาก่อน เขาไม่เสียใจที่เคยล้มเหลวไม่เสียใจที่เคยเจ็บปวดเพราะทุกความรู้สึกที่เคยเกิดขึ้นหล่อหลอมให้เขากลายเป็นคนที่เขาเป็นในวันนี้ ในอดีตพบเคยเชื่อว่าความสุขคือจุดหมายปลายทางแต่วันนี้เขารู้แล้วว่าความสุขคือการได้อยู่กับปัจจุบันคือการยิ้มให้กับแสงแดดยามเช้าคือการขอบคุณสายฝนที่ทำให้เขารู้สึกถึงความเย็นคือการหัวเราะกับเพื่อนที่นั่งคุยกันใต้ต้นไม้คือการมองดูดวงอาทิตย์ลับฟ้าด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้สึก ในแต่ละวันที่ผ่านไปพบไม่ได้หวังให้ชีวิตปราศจากความทุกข์อีกต่อไปเพราะเขารู้ว่าชีวิตที่สมบูรณ์แบบไม่ใช่ชีวิตที่ไม่มีความเจ็บปวดแต่คือชีวิตที่เรายอมรับความเจ็บปวดและเติบโตไปพร้อมกับมัน เขาหยิบสมุดบันทึกขึ้นมาเปิดไปหน้าว่างๆและเขียนประโยคหนึ่งที่เขารู้สึกจากหัวใจ ทุกวินาทีมีค่าไม่ใช่เพราะมันสมบูรณ์แบบแต่เพราะเราได้มีโอกาสมีชีวิตอยู่ พบปิดสมุดบันทึกลงยิ้มให้กับตัวเองและก้าวเดินต่อไปข้างหน้าด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักและความขอบคุณ พบยืนอยู่ท่ามกลางแสงแรกของวันใหม่แสงอาทิตย์ยามเช้าส่องกระทบใบหน้าของเขาอย่างแผ่วเบาลมเย็นพัดผ่านให้ความรู้สึกสดชื่นเขาหลับตาสูดลมหายใจเข้าลึกๆและปล่อยลมหายใจออกอย่างช้าๆในวันนี้เขาไม่ได้เป็นคนเดิมอีกต่อไปชายที่เคยเกลียดชีวิตตัวเองคนที่เคยเชื่อว่าโลกใบนี้ไม่มีที่ว่างสำหรับเขาได้ตายจากไปแล้วสิ่งที่เหลืออยู่คือคนที่รู้จักคุณค่าของทุกวินาทีที่ผ่านไป เขารู้ว่าชีวิตไม่สมบูรณ์แบบและมันไม่จำเป็นต้องเป็นเช่นนั้น เพราะชีวิตที่แท้จริงคือการยอมรับทุกความรู้สึกที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือความเจ็บปวดคือการขอบคุณทุกลมหายใจที่เรายังมีอยู่ พบอยากบอกกับทุกคนที่กำลังต่อสู้กับความรู้สึกเกลียดตัวเอง หรือรู้สึกว่าชีวิตไม่มีค่า ว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียวความรู้สึกนี้จะไม่อยู่กับคุณตลอดไปและทุกวินาทีที่ผ่านไปมีค่าเสมออย่าหยุดเดินไปข้างหน้า เพราะคุณอาจไม่รู้เลยว่าชีวิตของคุณจะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครบางคนได้มากแค่ไหน ถ้าคุณเคยรู้สึกเหมือนพบจงจำไว้ว่าคุณไม่ได้ล้มเหลวคุณแค่กำลังเรียนรู้และชีวิตที่สวยงามไม่ได้เกิดจากการไม่มีปัญหาแต่มันเกิดจากการที่เรายังคงลุกขึ้นได้ทุกครั้งที่ล้ม จงขอบคุณทุกวินาทีที่ผ่านไปและใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย เพราะทุกวินาทีคือของขวัญที่ล้ำค่า คุณหลักวันนี้คุณขอบคุณชีวิตตัวเองครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่